ออกไปว่าเธอจะถ่ายใช่ไหม
Good morning ค่ะ ใช่ Good morning ค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าไป
ไหน
เดินโชว์ตัว
เออแฟชั่นโชว์หนึ่ง
เป็นนางแบบ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าทำผมกันก่อน ตอนนี้เป็นเวลา6:30
เออ เออหก
เกินมาละ 20 นาทีประมาณ6:40
เออ
6:50ละ แต่เขานัด8:30น่าจะทัน ทันไหม
ทัน
ทัน แป๊บเดียว โอเค ไปดูกัน
ไม่ทันหก อย่างรั่ว
แสดงว่าหลับ
งั้นอะไรงั้นเออ รั่วมากรั่วแบบ คิดถึงตอนตัวเองกินเหล้าเลย
อืม
แบบตอนอยู่มหาลัยเลย
อืม สนุกสุดละ
อืมจริง การมาร์กหน้าก่อนแต่งหน้ามันจะทำให้หน้าฉ่ำเว้ย จะทำให้แบบว่าแต่งหน้าแต่งหน้าดีขึ้นหมายถึงว่าแบบแป้งไม่แบบ
อืม
แป้งไม่ไอ้นี่
ไม่ร่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ก็ไม่ใช่ไม่ร่อนแบบมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็น ไม่รู้ดิเดี๋ยวลองดู
อืม
มันบอกเขาก็ไม่ถูก
อืม
เออมันจะแบบว่าหน้ามันจะเนียนอะ
อืม
เออ
อืม
เพราะว่าเคยแบบเปรียบเทียบตอนที่แบบ <laughs> มากับไม่มา แต่ก็พยายามจะมาทุกวันถ้าตื่นทัน แต่วันนี้ไม่ได้มาทุกวันอะ
ขี้เกียจมากเลย
เออวันนี้ไม่ได้มาทุกวันเพราะว่าไม่ได้เอามา
อื
<laughs> เอามาแค่นิดเดียว
ม
มาแค่ก่อนนอนบ้าง
ลืมซื้อมา
โอเค เอาสัก10 นาที ไม่รู้สึกก่อนแต่ง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เสื้อเกาะอกจีนอะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ finish look นี่ดูดูดู
สวย
สวัสดีครับ
ดูดูกูเดินชั้น เราไปเดินกัน
วันนี้จะมาเป็นผู้ช่วยน้ำฝนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้โมจะเป็นคนถือกล้องเอง เฮ้ยลองน้ำลองน้ำ โอเค ไปดูไปดูไปดูงานไปเลย
อาโน่บอกว่ายังไม่ได้มาเลยอ่ะ มึงเห็นแก๊งของอาจีนป่ะ เขาไม่ได้เก่งนะเว้ย
เช็คทำไม
ติดตามชีวิต
จะชีไหมคะ
ติดตามชีวิตนางงามไม่เป็นแล้ว ตอนนี้เป็นนางงามไปแล้ว สวยมาก คือขนาดเป็นแม่ค้ายังสวยขนาดนี้
ค่ะ
คือไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ คือก็ว่าทำไมวันนี้บูธไทยแลนด์คือปังมาก คืออ๋อ แม่ค้าสวยมาก
คนตามคนตอบคนตอบ
อร่อยติดใจฝีมือ ติดใจหน้าตา
好吃好吃很好吃。
很好吃对吧
对啊，
แล้วก็
我是我在做饭，我在做饭做饭吗？做饭做饭很好吃啊。
我叫做饭对对对เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่那个有那个有绿茶อะไรโอเคอันนี้วะ
ไอติมคืออะไรนะ
จริงปะ
เออ ก็เขาขอทุกคนแล้วที่บอกว่าไม่มีใครขอไม่มีใครเอาโทรศัพท์ฉันไป add เลย
อยากได้
เซ็งมาก
ภาระภาระ
อยากมีคนมาขอไว้ชินว่าง
เขาขอทุกคนเลยเว้ยแต่คือเขาขอแบบหมายถึงว่า
ขอเจียไว้ชินเหรอ เขาขอเอาไปทำอะไรหรอแค่
เขาขอคือเขาจะขอของใครคนหนึ่งเว้ยคิดว่าแล้วเขาก็บอกว่าเออขอมา
อ่า อ่า
add ทุกคนเลยแบบ
อ่า
กันกันไว้อะไรเงี้ยเฮ้ยโอเคสวยกินละ
ค่ะ
ไหนไหน
เฮ้ยน่ารัก คือฉันคิดว่าเขาอะเล็งๆไปละแต่ว่าเขาแบบขอทุกคนเพื่อที่แก้เขินแก้เขิน
อืม ใช่ <coughs> ปิดเลยก็ได้ กดกลับไป
หอมมากเป็น
ไม่กดกลับไป
อร่อยมาก
9 หรือ 7
ต้องไปซื้อกินนะร้านนี้อร่อยมาก
อุ้ย ไม่ไม่อัน
แดดสว่างมากแต่ไม่ได้ร้อนนะทุกคนร้อนค่ะความจริงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าคนเยอะขนาดไหน นี่คนเยอะมาก คือทุกคนแบบคนเยอะไปหมดเต็มเต็ม คนเยอะไปหมดเลยทุกคนดู เดี๋ยวพาไปดูบูธเราเมื่อกี้น่าจะเห็นเบื้องหลังกันไปแล้วนะ คือบูธเราแบบขายดีมาก นี่ อันนี้เป็นแคนโบเดียนะคะ อันนั้นเป็นประเทศเรา เพื่อนๆกำลังพักผ่อนหย่อนใจหุยมีธีมคนรวยด้วยนะ ซาอุดีอาระเบีย นี่ คนรวย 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 อันนี้บูธเรา ดูหิวกันมาก ไปส่งพี่เอ๋ยซื้อไอติมมา เรากลับมาเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เป็นชุดคนปกติ แล้วเราก็จะกลับไปงานไปช่วยเขาเก็บของเก็บซุ้มนะคะ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่าซุ้มประเทศไทยของเราคนลุมเต็มเลย คือแบบไม่มีเวลาหยิบขึ้นมาถ่ายเลย คือทุกคนแบบวุ่นวายมาก เพราะว่ามอนี้คนไทยน้อยด้วยมั้ง แล้วแบบทุกคนแบบช่วยกันสุดๆอะคือแบบ ดีใจมาก โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม vlog งาน ประจำมหาลัยของเราเคลงเจียงต้าเฉยก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ไหนอีก รับชมต่อไปติดตาม EP หน้า บ๊ายบาย